สัพเบสังขาราอนิจจาติยะดาปัญญายปัสสติ อาทานิพบินดติดุขเข เอสามัคโกวิสุทธิยา สัพเบสังขาราดุขขาติยะดาปัญญายปัสสติ อาทานิพบินดติดุขเข เอสะมัคโกวิสุทธิยา สัพเบธัมมาอนัตตาติยะดาปัญญายปัสสติ อาทานิพบินดติดุขเข เอสะมัคโกวิสุทธิยา อาปะกาเตมนุสเสสุเยจะนาปารกามิโน อาทายังอิตราปจาติระเมวานุทาวติ เยจะโคสัมมดัคคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโน เตจะนาปารเมสันติอมาโจเทยังสุดุตตรัง การนังธัมมังวิปหายาสุกังภาเวทปันริโต โอกาอโนกมากัมมาวิเวเกยัตถดุระมังตาตราภิรติมิเชยาหิตวากาเมอกินจโน ปาริโยดาเปยะอัตตานังจิตตะกเลเสหิปันติโต เยสังสัมโบทิยังเกสุสัมมาจิตตังสุภาวิตัง อาดานาปฏินิสสกเก อนุปาดายะเยรตา ขีนาสวาจุติมันโตเตโลเกปรินิพพุตาติ